พัดลมเก่าที่พังแล้วอย่าเพิ่งทิ้ง เราจะถอดเอาตะแกรงมาทำชั้นวางอเนกประสงค์ วิธีการทำง่ายๆเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ ให้เราทำความสะอาดพัดลมที่มีฝุ่นเกาะหรือว่าหยากไย่ พิกัดสั่งซื้อไม้ทำความสะอาดอยู่ในคอมเมนต์ครับ หลังจากนั้นให้เราถอดตะแกรงพัดลมออกมาได้เลยครับ ในส่วนมากถ้าหากพัดลมของเราเสีย เราก็จะทิ้งหรือว่าขายเศษไปทั้งตัวแบบนี้เลยครับ วันนี้เราก็จะนำมาใช้ประโยชน์ต่อทำชั้นวางอเนกประสงค์ เมื่อเราถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้ไม้ไผ่เพื่อทำขายึดนั่นเองครับ แล้วให้เรายึดน็อตให้ตะแกรงพัดลมยึดติดกับไม้ไผ่นั่นเองครับ เราจะใช้ไม้ไผ่ทำโครงสามขาหรือว่าสี่ขาก็ได้ครับ ส่วนตะแกรงพัดลมสองตัวเราจะทำชั้นวางได้สี่ชั้นครับ แต่วันนี้ผมทำแค่สามชั้นก็เพียงพอครับ เมื่อเรายิงเสาที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรายิงเสาที่สองที่สามต่อได้เลยครับ ถ้าหากเรามีเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมก็สามารถนำมาทำขาชั้นวางได้เลยครับ แต่ผมเลือกไม้ไผ่ก็เพราะว่าจะไม่เพิ่มต้นทุน และยังหาได้ง่ายๆ สามารถตัดแต่งยิงน็อตได้ง่ายๆครับ ส่วนน็อตที่เรานำมายิงไม้ไผ่ ถ้าหากเราไม่อยากให้ไม้ไผ่แตก ให้เราใช้น็อตปลายสว่านยิงเหล็ก เพราะว่าน็อตปลายสว่านยิงเหล็ก หัวปลายสว่านจะคว้านให้เป็นรู จะไม่ดันให้ไม้ไผ่แตกฉีกออกจากกันครับ เราจะเสริมไม้เพื่อยึดโครงให้แข็งแรง และช่วยยึดใต้ตะแกรงให้รับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม ในส่วนชั้นวางอเนกประสงค์ที่เราจัดทำในวันนี้ เราสามารถนำไปทำที่ตากเนื้อตากปลา หรือว่าวางถ้วยชามบ้านสวน และยังสามารถนำไปทำที่ตากอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าตากรองเท้านั่นเองครับ เราจะเสริมล้อให้กับชั้นวางอเนกประสงค์ของเราเพื่อให้ใช้งานได้สะดวก โดยเราจะใช้ฝาปิดท่อ พี วี ซี ประกอบเข้าไปที่ขาของไม้ไผ่ เพราะว่าไม้ไผ่มีรูไม่สามารถยึดน็อตลูกล้อเข้ากับไม้ไผ่ได้ ให้เรายึดน็อตฝาปิดท่อเข้ากับไม้ไผ่ให้แน่นหนา และทำการติดตั้งลูกล้อเข้าไปได้เลยครับ ใส่ชุดล้อเข้าไปเพื่อให้เราใช้งานได้สะดวก เวลาเอาออกไปใช้งานหรือว่าเรานำมาเก็บ ก็ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายและดีเยี่ยม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับชั้นวางอเนกประสงค์จากตะแกรงพัดลมเก่าๆเหลือทิ้ง หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ